สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเตยจะพาไปเที่ยว Khaoyai กันนะ คือจริงๆแล้วอีสามีจัด surprise trip ให้เนอะเตยยังไม่รู้เลยนะว่าวันนี้จะไปพักที่ไหนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว stop แรกเราจะไปหาอะไรกินก่อนอาจจะไปแวะแบบคาเฟ่เก๋ๆอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวคอยชมนะคะว่าเตยจะพาไปที่คาเฟ่ไหนนะคะ
มาถึงแล้ว EL Cafe Khaoyai เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะ มาถึงแล้วนะคะ EL Cafe คนเยอะมาก ทุกคนดูสิ แดดดีมากเหมาะกับการถ่ายรูป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วก็ไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรกินบ้างนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ ฮัลโหลนี่เข้ามาถึงในร้านแล้วนะคะ นี่มีเมนู Toffee Nut Coffee Ice Roast Coffee นะ แล้วก็มีขนมให้กินนะ เป็นครัวซองเค้กอะไรอย่างนี้ แอบคนเยอะอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างนอกแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะคะ ว่าวิวเป็นยังไงนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูวิวที่คาเฟ่นะคะ คือวิวดีมากทุกคน กาแฟหลักร้อยวิวหลักล้านจริงๆ แล้วก็ แบบเขาจะมีแบบชิงช้า แต่เมื่อกี้ตรงที่แบบมุมสวยๆก็คือคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แต่ก็ไม่อยากถอดมาร์กเนาะ อันนี้เก็บบรรยากาศมาให้ดูเผื่อใครสนใจจะมานะคะ EL Cafe ค่ะ อันนี้ได้กาแฟมาแล้ว อันนี้คือ Ice Roast Coffee นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ Toffee Nut Coffee นะ คือคนข้างในเยอะมากเกรงใจไม่อยากถ่ายติดคนนะ แล้วก็ไม่อยากถอดมาร์กด้วยคนเยอะมากๆ นี่ก็มานั่งกินกาแฟแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินแล้วเข้าที่พักนะ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักเลยนะคะ เย่มาถึงที่พักแล้ววันนี้มาพักคีรีมายา อ้าวไม่ใช่อีกเหรอ นี่เรายังไม่เข้าคีรีมายา ไม่ใช่เหรอ
ยัง
คีรีมายาก็ไม่ใช่
เดี๋ยวไปได้ก็ต้องรู้ตอนน้อยบอกยามันละ Mutimaya ครับผม เช็คอินใช่ไหมครับ เช็คอินครับ ครับ
สรุปเรามาพัก mutimaya
พี่ มายา
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเข้ารีสอร์ทก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายห้องพักให้ดูนะ
มาถึงแล้ว Mutimaya อีสามีเดินเข้าไปเช็คอินก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตามไปเลยดีกว่า มาถึงตรงเคาน์เตอร์เช็คอินนี่อีสามีกำลัง เช็คอินอยู่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอเขาไปส่งที่ห้อง ไปเข้าที่พักกันเถอะ <laughs> ตอนนี้นั่ง รถกอล์ฟไปแล้วนะคะ วิวสบายตามากเลยอากาศก็ดี ถึงแล้วของเรา 937 เข้ามาห้องเลยนะคะ นี่ก็คือของมาวางแล้วเมื่อกี้ พนักงานช่วยยกมาให้นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูห้องที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน เพราะว่าถ้านอนไปแล้วก็คือต้องเละแน่นอน นี่ เห็นแบบที่นั่งเล่นก็คือใหญ่มาก โอโถงสุดๆ แล้วก็เป็นพูลวิลล่าเล็กๆของเรานะคะ โต๊ะออกไปก่อน โอ้ย โอ้ย ดีมาก นี่เราก็จะมานอนจุ่มๆอยู่ตรงนี้นะทุกคน วิวก็คือดีมาก นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปที่ห้องนอนต่อนะคะ ห้องนอนของเราวันนี้ เจนสวยงามตามท้องเรื่อง คือที่ mutimaya เขาก็จะตกแต่งแบบไม้ๆนะทุกคน เดี๋ยวจะต้องนอนกลางวันสักหน่อยนี่ห้องอาบน้ำ นี่ยังไม่ได้เปิดไฟ ปุ่มไฟอยู่ตรงไหน ปุ่มไฟของนางอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ ไม่ใช่ อันนี้คือแอร์ หาไม่เจอแล้ว ก็คือมีจากุซซี่อยู่กลางห้อง อย่างนี้ แล้วก็เป็น shower ตรงด้านนี้นะคะ นี่แล้วก็จะแยกกันเป็นห้องน้ำนะ อ่ะกิจกรรมวันนี้ก็คือการกินนั่นเอง นี่เมื่อตอนเย็นนะคะ เรามากินห้องอาหารทานนี้นะคะ อยู่ตรงอัตตานะ นี่เมื่อกี้นั่งรถตู้มา อ่ะ กิจกรรมยามเย็นก็คือกินค่ะ <laughs> เดินตามสามีไปติดๆ นี่ จริงๆจองไว้แล้วนะคะ2ที่ วันนี้เราก็จะมากินเทปันยากิกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบเชฟทำให้เนาะ เดี๋ยวรอไปนั่งที่นั่งก่อนนะ ว่าวันนี้จะได้นั่งตรงไหน นี่เรามากินเทปันยากิ อัตตาเลคไซด์รีสอร์ท แอบดูซิ ดูเมนูก่อน ช่วย Start from 1,100 นะคะ นี่ก็ เมนูเนาะ ฟัวกราน่ากินมาก แต่ก็คือคอเลสเตอรอลนั้น ยอมใจ อันนี้เมนูคร่าวๆ กุ้งนี้ก็ขอผ่านนะคะ เพราะว่าไม่กินอยู่แล้ว ตกลงวันนี้เรากินชุดซามูไรนะคะ ราคา 4,400 นะ ได้ขาปูอลาสก้า 300 กรัม เนื้อวากิว 200 กรัม แซลมอน 100 กรัม กุ้ง 6 ตัว สะโพกไก่ แล้วก็เมื่อกี้สั่งข้าวผัดไปด้วย เดี๋ยวรอเชฟสักครู่ค่ะ อาหารมาแล้วทุกคน นี่นี่นี่ น่ากินเปล่า เดี๋ยวรอชมนะคะว่าเชฟจะทำออกมาเป็นยังไงนะอ่ะตอนนี้มาที่ซอสก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นมายองเนสธรรมดานะนี่เป็น spicy มายองเนสส่วนอันนี้เขาบอกว่าให้กินกับซีฟู้ดแล้วก็อันนี้กินกับเนื้อนะ เมื่อกี้เตยสั่งชาเขียวร้อนไป โอ้แก้วดูดีมากเลยอยากขโมยกลับบ้าน ของแฟนเป็นชาเขียวเย็นนะคะ นี่ขออนุญาตเชฟถ่ายวิดีโอแล้วนะนี่เห็นไหม ควงสุดสุดๆนี่ อย่างเท่อย่างเท่ นี่ อ่ะ เริ่ม แค่เชฟมาก็หิวแล้วน้ำย่อยออก <laughs> แค่เชฟมาน้ำย่อยก็ออกแล้วจ้า มาที่ตัว รอกินอย่างใจจดจ่อ หอมมากทุกคน อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณค่ะ นี่ ของเตยมาแล้ว ผักมาก่อน
ขอบคุณนะครับ
นี่ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ ปูก็เป็นกระเทียมกันนะกินกระเทียมหอมมากกินดีมาก มาแล้ว ขอบคุณค่ะ ต่อด้วยปู ดีมากเลยทุกคน นี่ โชว์โชว์เชฟโชว์ โอ้ยแตก
หลายท่านเลยนะครับ
<laughs> ผู้ชมหลายท่านผู้ชมหลายท่าน ไม่เป็นไรค่ะเชฟเอาใหม่มีฟอง ดีมากเลยทุกคนแซลมอนคือแบบหนังกรอบมากอร่อยมาก อ่ะเชฟ มากู้หน้าแล้วเชฟมากู้หน้า เอาใหม่เอาใหม่
เอาหมดเลยนะครับ
ค่ะโอ้เย่ นี่เรารอข้าวผัดนะคะพร้อมกับไก่ โอ้ โอ้ยเก่งอ่ะ ได้แล้วไม่แตกด้วย ต่อด้วยเมนูข้าวผัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีไก่ด้วยเชฟทำเป็นรูปหัวใจสุดฤทธิ์ <laughs> ข้าวผัดมาแล้วทุกคนโหยเม็ดล้วนน่ากินมาก เดี๋ยวก็รอไก่นะคะ เชฟกำลังหั่นอยู่นะ น่าจะอีกแป๊บหนึ่งเห็นยังแดงๆอยู่ ไก่มาแล้ว เดี๋ยวรอกินพร้อมข้าวนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างต่อที่เมนูที่เรารอคอย เนื้อมีเดียมแร หอมจัง แต่เดี๋ยวตอนนี้กินไก่รอก่อนนะ น่ากินไหมทุกคนฉ่ำๆเลย เนื้อเป็นเนยกระเทียมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราดซอสเนาะ มาแล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้ว กินเลยนะจ๊ะ
ลืมกุ้งเลย ลืมกุ้ง
เนื้อนุ่มมาก อร่อยมาก <coughs> กุ้งมาแล้ว น่ากินไหม อันนี้ก็กุ้ง6ตัวให้สามีเหมาหมดเลยนะคะ อ่ะงั้นเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน ตอนนี้กินอาหารเสร็จแล้วกินเกลี้ยงทุกอย่างเลยนะคะ เมื่อกี้สามีเหมากุ้งไป6ตัวก็หมดเกลี้ยง ตอนนี้คืออิ่มมาก ดูเมื่อกี้ตอนที่เชฟเขายกมาดูเหมือนแบบไม่เยอะนะ แต่พอกินจริงๆกินไม่หมดอะทุกคน ข้าวยังเหลืออยู่เลยอะแล้วก็สลัดก็ยังไม่ได้กินเลยแบบแต่กินไม่ไหวแล้วอิ่มมาก งั้นเดี๋ยวอีกสักพักเราจะกลับไปที่ห้องพักกันนะคะ ทุกคนตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่ห้องแล้วอาหารก็คืออร่อยมาก แล้วก็อิ่มมาก เดี๋ยวตอนนี้ก็จะอาบน้ำก่อน แล้วก็เข้านอนนะคะ กิจกรรมของวันนี้ก็หมดได้เพียงเท่านี้ <laughs> คือมาเป็นทริปพักผ่อนจริงๆนะทุกคน คือไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากนอนแล้วกินกินแล้วก็นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เตยจะออกไปกิน breakfast นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะว่าที่ Mutimaya Breakfast เขาเป็นยังไงบ้าง คือตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหม เขาก็จะให้จอง ทาน breakfast เป็นรอบๆนะคะ เพื่อลดจำนวนคนที่เข้าไปใช้ในห้องอาหารนะเนอะ เรามาถึงที่กิน breakfast แล้วก็จะมีพวกน้ำผลไม้นะคะ ส้มแอปเปิลฝรั่งสับปะรดเนาะอ๋อมีชาไทยด้วย แล้วก็เป็นพวกคอนเฟกต่างๆนี่อันนี้มีเป็น pink smoothie มีน้ำมะตูมนะคะ พอมีแบบเต้าหวยอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน เก๋ๆให้กินตอนเช้ากับปาท่องโก๋เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน่าจะเป็นโจ๊กนะ มีไข่ลวก ก็มีอ๋อเป็นข้าวต้ม แล้วก็เป็นออมเล็ตนะคะ เป็น station ออมเล็ต Station ออมเล็ตก็จะมีนี่เครื่องให้เลือกโยเกิร์ตผลไม้สลัดอะไรอย่างนี้นะคะอ๋อทางนี้เป็นชีสเนาะ แล้วก็จะเป็นพวก ขนมปังนะคะ มีพวกครัวซอง Danish อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นด้านนี้เป็นพวกแยม maple syrup อะไรใดๆมันฝรั่ง เบคอนไส้กรอกอะไรอย่างนี้นะ อาหารก็หลากหลายอยู่นะอ่ะงั้นเดี๋ยวเตยไปกินข้าวก่อนนะคะ นี่ตัก breakfast มาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปสั่ง กาแฟมาด้วยนะ กาแฟก็มีให้สั่งเยอะอยู่นะ พวกคาปูชิโน่ลาเต้อะไรเอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถสั่งได้เนาะ อาหารเช้าน่ากินมาก งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
นี่ก็เป็นรีวิวคร่าวๆของ Mutimaya นะคะเผื่อใครสนใจจะมานะ แล้วก็เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวเขาใหญ่ในช่วงนี้เนาะก็เป็น surprise trip ทริปหนึ่งที่สามีจัดแจงให้สุดฤทธิ์นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ